หาชนโดยเครื่องดื่มตราช้างขึ้นบนเวทีค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
พัฒนา สปอร์ตรีสอร์ทจัดงานแถลงข่าวประกาศความพร้อมมุ่งสู่ความเป็นเลิศศูนย์การกีฬาแบบครบวงจรพร้อมเปิดปฏิทินการแข่งขันกอล์ฟสามรายการสุดยิ่งใหญ่ประจำปี
ลำดับต่อไปนะคะขอกราบเรียนเชิญคุณชาติชายวีรสินทบนะคะผู้จัดการทั่วไปแผนกกอล์ฟพัฒนาสปอร์ตรีสอร์ทขึ้นบนเวที
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อยอดความสำเร็จของเกมส์กีฬากอล์ฟที่จัดต่อเนื่องเป็นปีที่สิบสี่
สวัสดีทั้งสามท่านเลยนะคะ
โดยการแถลงข่าวในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากคุณบดินทร์จึงรุ่งเรืองกิจประธานเจ้าหน้าที่บริหารพัฒนาสปอร์ตรีสอร์ทประธานแถลงข่าวพร้อมด้วยคุณระโจนสิทธิ์มีนิจสินรองผู้อำนวยการฝ่ายกีฬา
ก่อนอื่นค่ะต้องขออนุญาตเรียนถามนะคะคุณบดินทร์จันทร์นะคะซี อี โอของธุรกิจสนามกอล์ฟ ที่ผ่านนะคะในการพัฒนา สิ่งอำนวยความสะดวกนะคะในด้านต่างๆของสนาม ให้เข้ามาใช้บริการที่นี่ค่ะ แล้วก็รวมไปถึงวัตถุประสงค์ของ
บริษัท ไทยเบฟเวอเรจ จำกัด มหาชน โดยเครื่องดื่มตราช้าง และคุณชาติชาย วีระสินทบ ผู้จัดการทั่วไป แผนกกอล์ฟ พัฒนา สปอร์ต รีสอร์ท ร่วมแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา
ก็ปีนี้นะฮะเป็นปีที่ สิบสี่ ที่เราจัดรายการพัฒนา Challenge Amateur Open นะครับผมก็คิดว่าเราจะแน่นอนยกระดับประสบการณ์นักกอล์ฟนะฮะเรามีการจัดแข่งรายการหลายรายการที่นี่ เพราะฉะนั้น แต่ละปีเนี่ยเราก็พยายามพัฒนาคุณภาพสนามให้ดียิ่งขึ้น อย่างปีนี้เรามีการปรับปรุงระบบ รถกอล์ฟของเรานะก็จะใช้ตัว จี พี เอส นะฮะเป็นเทคโนโลยีจากเกาหลี ก็จะสามารถทำให้ประสบการณ์นักกอล์ฟเนี่ยเล่นได้เอ่อสนุกและก็ง่ายดายมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น ตีไปที่ไหนเนี่ยสามารถรู้จุดได้ชัดเจน แล้วก็สามารถวัดระยะได้ค่อนข้างตรงมากขึ้นนะฮะเห็น layout ของสนาม ได้ก่อนที่จะตีเป็นต้นนะครับ
ทางเครื่องดื่มตราช้างนะครับ เราก็ให้การสนับสนุนกับทางสนามกอล์ฟพัฒนามาตลอดทุกปีนะครับ ก็ปีนี้ก็เป็นปีที่ สิบเจ็ด แล้วนะครับ ที่ทางช้างสนับสนุนทั้ง หลาย ๆ รายการของทาง ทางช้างเองด้วยนะครับ แล้วก็มีการ จัดการแข่งขันของทางเยาวชน แล้วก็ของนักกอล์ฟ amateur นะครับ ที่ จะมาจัดที่สนามพัฒนา สองรายการด้วยนะครับ นอกเหนือจาก รายการของพัฒนา Challenge ที่ที่จัดอยู่เป็นประจำทุกปี
ก็คิดว่า อยากจะเชิญชวนทุกคนมาลองแข่งขันปีนี้ดูนะครับ
ลองถูกนะคะ ได้ภาพทุก